Watch out!
มีคนเหรอ
Okay.
อ้าว ไหนไหนฉันมีกระทะ
อืมบ้านหลังนั้นใหญ่ให้บอกนะไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ได้ยินเสียงตีน นี่มีคนมีคนอยู่ในบ้านหลังนี้
Marked a location.
อ๋อมีคนเต็มเลยโอ้
โอ้เขาได้บอก
my gosh
เขาได้บอกกัน
มาใช้เป็น
เอาระเบิดไปที่รักไปโยน
เอ้ยคนเต็มบ้านเลยช่วยด้วยแต่ว่ามีแต่กระทะ
ก็มีเด็กกระทะเหมือนกัน
อุ้ยเฮีย มึง เอ้ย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 
เฮ้ยสุดยอดสุดยอด
เอ้ย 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 เอ้ย
ไม่มีอะไรเลย
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะครับ อุ้ย ค่อย
มันได้ปืนกันแล้วเหรอ
มันยิงฉันได้ยังไง มันยิงฉันได้ยังไง
อืมได้ลูกซองแล้ว
เอ็ม สี่
ตกปืนหน่อยดิไม่มี โอ้ยมันจะมีลูกซองวะ
เออแถวแถวชั้นสองอ่ะ น่ามีปืนเยอะ
จะมายิงสนุกจังเลย
อืมกูฆ่าไปตัวเดียวเอง เพื่อนยิงเขาไม่ได้ยิง คนเยอะจริงอันนี้ นั่นได้ยินเสียงปืนอีกแล้ว จะโดนยิงเหรอ
โอ้โห
เขามาช่วยแล้วเขามาช่วยแล้ว เขาเจอคนเขาเจอคน
Marked a location. Awesome.
แต่ในก็เฟียวได้วะเอ้ยลูกซองก็เฟียวได้วะ
ห้าวไงห้าว กดตี้ไปดีเนี่ย เป็นแค่สกาเอลเลยจะมาสู้ลูกซอง
เบอร์สามโดนเหรอ
เขานี่โดน
ไปช่วยเบอร์สามไหม อ๋อ
Not a problem.
เยอะปะ ตายยัง
มันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
Marked a location.
มันวิ่งไปแล้ว
เขาเห็นละ
ก็ขอตรงนี้ก่อนแล้วกัน
เขาเห็นละ
เขาจะวิ่งไหมเอา
เขาเจอแล้วเขาเจอแล้ว
วนเลยนะ
Awesome.
เฮ้ยใครยิง
เขาเขาได้ยินเสียง มาจากไหนวะเนี่ย ไม่มีเลือดเลยวะ มีแต่ผ้าพันแผล
ที่รักได้หมวกสามมั้ยมีหมวกสามไหมตรงนี้เอาปะ
มีคนมีคนมีคนเดินอยู่
Marked a location.
ได้ได้ไอ้หนู
Marked a location.
จะเห็นปะอยู่หลังต้นไม้อะ ไปยัง อืมไปไหนแล้ว
Marked a location.
เดี๋ยวอันนี้นี่นี่อ้าวจะยิงมาแล้วเหรอ
มันมีอีกคนนึง
ไหนวะ เพื่อนยิงมาแล้ว
อยู่ไหนไม่รู้แถวๆเนี้ย เป็นผู้หญิงอะ
เพื่อนยิงไปแล้ว
Not a problem.
ยิงแล้วเหรอ โอเค
มีคูณบ้างไหมวะ ไม่มีคูณเล่นยากเหรอ
ไม่มีเลย นี่เขาเก็บจากศพมา นี่มีกระสุนเขียวเลย หายากสุด
I got supplies.
วงบีบแล้วนะ
ๆนี่ ขอบคุณค่ะ
อะไรเขาอะไร
เพื่อนให้กระสุนเขียว เออ มีสกาเอลนะ เอาไหมนี่
ใช้อยู่ใช้อยู่
โอเค วงบีบแล้ว
เอ้ยเหมือนคนวิ่งอยู่แถวนี้อะ
ลงมีรถไหม ไหน ตายยัง ขึ้นขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน น่าตรงนั้น ตรงนั้น
โอ้เพื่อนเก็บหมดเลย
ไปไหนละ นั่นนั่นยังไม่ตาย ยังไม่ตาย
ยิงนะ ไปไปขึ้นรถ
โอเค ไปรับเพื่อน ไปรับเพื่อน รับเบอร์สามไปรับเบอร์สาม
Let's go!
ทางมา
ระวังคนนะ
ไม่น่ามีละ วงจะบีบแล้ว
อืม นั่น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  โดนยิงโดนยิงโดนยิง ตรงนั้นตรงนั้น
มีคนด้วยเหรอ
Marked a location.
สองคน
Awesome.
ไม่ได้ยิงเหี้ยเลยตานี้
Not a problem.
โอเค
เซ็ง ไปยิงมันเขาตายตายก่อนตลอดเลยเขาไม่ทันยิงนะ เออ
แถวนี้คนเยอะเด้อ เธอเอาเอาสไนไหม
ไม่เอา
I got supplies.
มาเอาเร็ว เอสเค เดี๋ยวเธอจะเอา เอ็ม ยี่สิบสี่
ไม่เอาเขาจะฆ่าคน
โอเค นะ
โอ้ยแม่งเอ้ยยิงตายห่ามันไอ้เหี้ยนี่แบบ
Not a problem.
ไม่ช่วยเหี้ยเลย
ทำไมพูดหยาบจัง
ก็จะยิงมันยิงดาร์ทหมดเลย
รับไม่ได้
เซ็งว่ะ มึงฆ่าไปกี่ตัวเองคือถ้าฆ่ากี่ตัวแล้ว
I got supplies.
เอ็มยี่สิบสี่ดีกว่าเนอะ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ไม่ค่อยมีสโคปเลยอ่ะ
เขาเพิ่งได้สโคปคูณสามคูณสี่มาเมื่อกี้
อืม
ใช้ใช้ได้ปะวะ
เอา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 นี่เอา เอส เค เอส ไหมเนี่ย เก็บยัง
เขาใช้ คาอะไรสักอย่างอยู่
คาเหรอคาก็ได้แหละ
จะราคากี่ตัวละ
I got supplies.
เอส เค เอส อ๋อไม่ใช่เอส
แล้วถาม
เค เอสนี่
ได้ยินไหม
I got
ได้ขึ้นขอไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว
Help!
เอ้า สี่น็อกสี่น็อก
No.
เพราะมันต้องอยู่แต่ชมพูก่อน
เอ้ามันยิงมันยิงมันยิงอยู่ไหนวะ ยังไม่เห็นเลย
ระวังนะระวังนะ มันน่าจะมีปูน
ตาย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  ไปยิง เดี๋ยวตัวคนเดียวเดี๋ยวคนเดียวเดี๋ยวคนเดียวเดี๋ยวคนเดียว เอ้ยเดี๋ยวสองสี่ตายแล้วนี่หว่า
เดี๋ยวคน
Watch out! Marked a vehicle.
ขี่รถอยู่ขี่รถอยู่ ชนะชนะแล้วโอเค
We are number one.
แต่นี้มันง่ายเกินเลย
We're the best.
เหี้ย เหี้ย